วันนี้เรามาดูลูกห่านนะคะ พวกเห็นแก่กินดูสิ ถ้าไม่มี ใบไม้ ก็ไม่ยอมมาหาเรา พอเรามีของก็มาหาเรา เน่ดูสิ นี่นี่นี่วันนี้มีอะไรมา เห็นแก่กิน มา เอาไหม มาเร็ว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 กิบกิบกิบ มา ความเห็นแก่กินเป็นที่หนึ่งมา อยากกินต้องได้กิน เอาไหมลูกอ่ะเร็ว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 กิบกิบ เรียกน้องมาด้วยเร็ว ไอ้อ้วนมาเร็ว กิบกิบ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาเร็วเร็ว อยากกินต้องได้กินมาเลยหมา เดี๋ยวกิบกิบ
E K. Oh.
อร่อยจังเลย ช้าอดนะ
Thing.
นะช้าอดนะ
Them damn birds are building a nest up here. Here comes a feather down. I don't know where the hell which one they building it in.
กิบกิบ อร่อยใช่ไหมเห็นพี่กินแล้วไหมไหมหนูไม่เอาเหรอลูกมาเร็วๆมาเอาเร็วเร็วเร็ว ชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมหน่อยชิมหน่อยอร่อยนะ ไม่ทันละ แย่งกับเขาไม่ทันแล้ว
They love it, huh?
Yeah
Oh, sorry.
It's okay. โอ้ย so cute. อร่อยจังเลย